สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การเล่นกีฬาพื้นฐาน ชนิดกีฬาแชร์บอลค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการส่งบอลระดับอกค่ะ แล้วก็ส่งกระดอนพื้นนะคะ
ท่าที่ 1 การยืดหลังส่วนบน ท่าที่ 2 การยืดกล้ามเนื้ออก ท่าที่ 3 การยืดหัวไหล่ด้านข้าง ท่าที่ 4 การยืดหัวไหล่ด้านหลัง ท่าที่ 5 การยืดกล้ามเนื้อเอว ท่าที่ 6 การยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างและต้นขาด้านหลัง ท่าที่ 7 การยืดต้นขาด้านหน้า
ค่ะ อุปกรณ์ในการเรียนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกแชร์บอลนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนไม่มีลูกบอลสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้ค่ะ เช่น การเอากระดาษมาพับเป็นวงกลม สามารถทำมาแทนลูกแชร์บอลได้ค่ะหรือจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำมาแทนลูกแชร์บอลได้หมดเลยค่ะ สามารถเอามาดัดแปลงได้ค่ะ
วิธีการจับลูกแชร์บอล จับลูกบอลด้วยมือทั้งสอง ระดับอก ห่างตัวเล็กน้อย นิ้วมือทั้งห้ากางออกแนบข้างลูกบอล หัวแม่มือทั้งสองอยู่ด้านหลังทแยงมุมซึ่งกันและกัน การส่งแบบสองมือระดับอก เป็นวิธีการส่งที่ใช้กันมากที่สุดในการแข่งขัน เพราะส่งได้รวดเร็วและแม่นยำทั้งในระยะใกล้และระยะห่างกันปานกลาง ศอกทั้งสองข้างเฉียงลงข้างลำตัว ไม่เกร็ง หักข้อมือทั้งสองขึ้นเล็กน้อย ผลักบอลด้วยการเหยียดแขนและตวัดข้อมือลง ผลักด้วยปลายนิ้ว การส่งลูกกระดอนพื้น ใช้เพื่อหลบหลีกจากฝ่ายที่พยายามเข้ามาสกัดกั้นและแย่งลูกบอลไปครอบครอง การส่งแบบนี้คล้ายกับการส่งลูกแบบสองมือระดับอก จะต่างกันตรงที่วิธีนี้จะส่งลูกบอลไปกระทบพื้นหนึ่งครั้ง วิธีการปล่อยลูก หักข้อมือทั้งสองขึ้นเล็กน้อย ผลักลูกบอลด้วยการเหยียดแขนและตวัดข้อมือลง ผลักด้วยปลายนิ้วให้กระทบพื้น
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนในวันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับการส่งบอลระดับอกนะคะ แล้วก็บอลกระดอนพื้นค่ะ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในกีฬาแชร์บอลได้ หรือว่ากีฬาอะไรก็ได้ค่ะที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็จะมีถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาครูได้บอกแล้วนะคะว่าประดิษฐ์อะไรขึ้นมาได้บ้างค่ะ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็เป็นสถานการณ์โควิดนะคะครูอยากให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ ถ้าออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ